มีคำถามเข้ามาเนาะว่าเป็นหยังข้อยจึงให้ลูกข้อยเรียนอยู่ประเทศไทย เป็นหยังคือบ่ส่งไปเรียนอยู่ประเทศลาวเป็นหยังคือบ่ส่งกลับบ้านแล้วไปเรียนอยู่ลาวและเรียนอยู่ไทยกลับไปประเทศลาวสิเว้าภาษาลาวรู้เรื่องสบายดีสวัสดีครับท่านผู้เบิ่งทั้งหลาย ตอนนี้อยู่กับช่องบ่าวนา Channel มีคำถามเข้ามาเนาะว่าเป็นหยังข้อยจึงให้ลูกข้อยเรียนอยู่ประเทศไทย เป็นหยังคือบ่ส่งไปเรียนอยู่ประเทศลาวเป็นหยังคือบ่ส่งกลับบ้านแล้วไปเรียนอยู่ลาวและเรียนอยู่ไทยกลับไปประเทศลาวสิเว้าภาษาลาวรู้เรื่องบ่สิฟังภาษาลาวออกบ่เนาะมื้อนี้เนาะข้อยสิมาอธิบายให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ ต้องบอกไว้ก่อนนะพี่น้องเนาะ ข้อยสิบอกในเป็นความคิดส่วนตัวของข้อยเนาะข้อยสิบ่พาดพิงถึงไผเนาะ แล้วข้อยก็เชื่อว่าคนที่มีลูกเรียนอยู่ไทยก็คือสิมีความคิดคล้ายๆกับข้อยเนาะบ่น้อยก็หลายนะพี่น้องเนาะ แน่นอนนะพี่น้องเนาะในโลกใบนี้ทุกประเทศล้วนต่างแต่มีการศึกษาทั้งนั้นเนาะและทุกประเทศในโลกใบนี้ต่างอยากยกระดับการศึกษาประชากรตัวเองให้มีการศึกษา เพิ่มขึ้นเนาะหรือว่ามีการศึกษาสูงขึ้นเนาะ แต่สำหรับส่วนตัวบ่าวนาแล้วบ่าวนาคิดว่าการศึกษาบ่มีขอบเขตบ่มีเขตแดนเนาะการศึกษาคือการศึกษาเนาะการศึกษาคือเป็นการที่เฮ็ดให้คนฮู้ คนรู้คนมีความสามารถคนมีความรู้อะนะถึงว่าสิเรียนบ่จบก็ช่างเรียนพอออกเขียนได้ก็ช่างก็ถือว่าให้มีความรู้เล็กน้อยเนาะ บางคนว่าเอ้ย เรียนอยู่นั่นดีเรียนประเทศนี้ดีเรียนประเทศนี้ดี บ่าวนาบ่เกี่ยวเนาะบ่าวนาคิดว่าการที่บ่าวนาให้ลูกบ่าวนาเรียนอยู่ประเทศไทยเนาะบ่าวนาคิดว่าบ่าวนาเอาตามความสะดวกของบ่าวนาเนาะบ่าวนาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยบ่าวนาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพบ่าวนาก็ต้องลูกให้ลูกบ่าวนาเรียนอยู่กรุงเทพเนาะตามความสะดวกของบ่าวนาเนาะสมมุติว่ามีอยู่อังกฤษเขาก็ต้องให้ลูกเรียนอยู่อังกฤษ คนมีครอบครัวอยู่อเมริกาเขาต้องลูกเขาเรียนอยู่อเมริกาเป็นเรื่องปกติเนาะ คนที่มีลูก มีครอบครัวอยู่จีนเขาต้องลูกให้ลูกเรียนอยู่จีนเนาะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะก็ต้องเอาความสะดวกของตัวเองเนาะ เพราะว่าหยังเพราะว่าทั้งบ้านพ่อก็เฒ่าเลยสินะ พ่อแม่ก็เฒ่าเลยสิเอาลูกไปให้เพิ่นเลี้ยงก็จักว่าแนวใด พอเพิ่นก็เลี้ยงเฮาใหญ่มาปานนี้เนาะก็มีกันนะแม่เนาะบางคนแบบว่า พ่อแม่ทั้งบ้านยังแข็งแรงอยู่แล้วก็ แบบว่าเขาพอมีลูกก็กลับบ้านไปอยู่บ้าน แล้วก็พาบางคนก็ เอาลูกไปให้พ่อแม่เลี้ยงแล้วก็พากเงินไปให้นี่ก็มีกันเนาะมันก็แล้วแต่ความสะดวกของไผมันเนาะมันบ่ได้เกี่ยวกับว่าต้องเรียนนั่นเรียนนี่ดีต้องเรียนนั่นดีมันบ่เกี่ยวนะเนาะมันเอาตามความสะดวกของแต่ละคนเนาะเพราะว่า ก็บอกแล้วเนาะว่าการศึกษาบ่มีขอบเขตอยู่แล้วเนาะการศึกษาบ่มี สิ้นสุดอยู่แล้วเนาะว่าเฮ้ย มันต้องรู้ไปเรื่อยๆทุกอย่างมันต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะตัวบ่าวนาเองบ่าวนาถึงบ่าวนาเรียนบ่สูงก็จริงเนาะบ่าวนาเรียนบ่จบก็จริง แต่บ่าวนามักหาความรู้บ่สิทางอินเทอร์เน็ตทางนู้นทางนี้ บ่าวนาเป็นคนสอกแสวงหาความรู้เนาะ ถึงเฮาบ่มีโอกาสได้เรียนสูง แต่เฮาก็มีโอกาสได้ค้นคว้าหาเรียนเนาะตามความรู้รอบตัวของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ และข้อยเชื่อว่าการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเด็กน้อยเนาะ คือบ่าวนาเนี่ยกำลังเริ่มเรียนนี่นะ บ่าวนาก็แบบอยากให้ลูกบ่าวนามีการศึกษาเนาะ บ่าวนาสิบ่ว่า เอ้ย แบบต้องประเทศนู้นประเทศนี้ บ่าวนาบ่เกี่ยวเนาะว่าต้องแบบนั่นๆ แนวนี้เนาะ บ่าวนาคิดเพียงแต่ว่ามีโอกาสได้เรียน บ่าวนาให้เรียนเนาะ บ่าวนามีโอกาสได้ส่ง บ่าวนาก็ส่งเนาะ ตามที่กำลังบ่าวนามีเนาะ แล้วก็หลายคนเนาะ บางคนเขาสิมีครอบครัวอยู่อังกฤษ อยู่อเมริกา คือบ่าวนาเว้าแหละ เขาก็ส่งลูกเรียนเขาอยู่พุ้น มันบ่ได้เกี่ยวว่า เอ้ย แนวนั้นแนวนี้ บางคนมีคอมเมนต์แบบว่าบ่สร้างสรรค์ก็มีนะเนาะ ส่วนมากบ่าวนาสิแบนออกเนาะ สิบล็อกออก เพราะว่ามันเป็นคอมเมนต์ที่บ่สร้างสรรค์ บางทีแบบว่า แบบบ่ฮักชาติจังซี้ จริงๆ แล้วมันบ่ได้เกี่ยวกับฮักชาติหรือบ่ฮักชาติเนาะ มันเกี่ยวที่ว่าการศึกษา เฮาอยากให้ลูกเฮาเรียน เฮาอยากให้ลูกเฮาเรียนบ่อนใดที่ว่าเฮาสะดวกสบาย มันก็แค่นั้นเนาะ บางทีคนที่ว่าเว้าบากๆ อยู่นี่อาจสิเป็นคนฮักชาติมากกว่าคนที่มาเว้าเฮาเนาะ นี่แหละบ่าวนาก็บ่ค่อยให้ค่าปานใดเนาะ พวกที่แบบว่ามาเว้าแบบเชิงลบเนาะ เพราะว่าบ่าวนาให้ค่ากับคนที่แบบว่าคอมเมนต์สร้างสรรค์เนาะ ความคิดต่างบ่เป็นหยังเนาะ เพียงแต่ว่าให้เฮาเว้ากันแค่นั้นเอง บ่สิว่าด่า ด่า ด่า จ่ม จ่ม ด่า ด่า ว่าอย่างเดียวเนาะ โดยบ่มีเหตุผล บ่าวนาคิดว่าพวกนี้เป็นพวกแบบว่าบ่มีตัวตนเนาะ แค่มาเม้นปั่นซื่อๆ เนาะ ฉะนั้นบ่าวนาสิจัดการพวกนี้คือแบบว่าไปเรียนรู้เพิ่มเติม ก็คือบล็อก หรือว่าแบนออกจากช่องบ่าวนาเนาะ โอเคนะแม่เนาะ คือบ่าวนาเว้าหั้นแหละ อยู่ไสก็ซ่างเนาะ การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญเนาะ บางคนว่า เฮ้ย แล้วกลับไปลาวมันสิเว้าลาวได้บ่ สิอ่านหนังสือลาวได้บ่ ที่จริงแล้วบ่าวนาคิดว่าเจ้าฟังภาษาไทยรู้เรื่องบ่แล้ว เจ้าฟังภาษาไทยออกบ่ เจ้าเบิ่งทีวีไทยบ่ เจ้าฟังภาษาไทยออกบ่ แสดงว่าเจ้าฟังภาษาไทยออก แสดงว่าเจ้าฟังคนที่กลับไปแล้วเขาเรียนอยู่ไทย แสดงว่าเจ้าฟังเขารู้เรื่อง เขาเว้าภาษาไทยเจ้าฟังรู้เรื่อง ก็แสดงว่าเจ้าสื่อสารให้เขาเข้าใจเนาะ ว่าเรียนอยู่ไสก็ซ่างเนาะ มีความรู้เรียนอยู่ไสก็ซ่างเนาะ บ่าวนาบ่ฮู้ดอกว่าอนาคตบ่าวนา ลูกบ่าวนาสิได้ไปเรียนอยู่ไส สิได้กลับไปเรียนอยู่ลาวหรือสิเรียนอยู่ไสต่อ อันนี้บ่าวนาบ่ฮู้เนาะ ขอเพียงแต่ว่าเรียนจบและมีเวียกเฮ็ดงานทำ และมีงานเฮ็ด และมีเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดก็เป็นพอเนาะ แล้วก็เรียนจบแล้วขอให้แบบว่ามีงานที่แบบว่าพอได้เลี้ยงตัวเอง เลี้ยงตัวเองได้ เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ บ่ถึงกับเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ก็ได้นะ เลี้ยงให้ตัวเอง ให้ตัวเองแบบว่ามีการศึกษาที่ดี แล้วก็เลี้ยงตัวเองได้ ก็ถือว่าที่นี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะพี่น้อง การเลี้ยงลูกเนาะ แล้วเฮาบ่ฮู้ดอกว่าลูกเฮาสิเรียนจบหรือบ่จบ ถ้าเรียนบ่จบก็ขอให้แบบว่าอ่านออกเขียนได้ ส่ำนี้ก็เป็นพอเนาะพี่น้องเนาะ โอเคนะพี่น้องเนาะ สำหรับบ่าวนาก็มาวันนี้ บ่าวนาก็สิจบเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่าวนาเว้าผิดพลาดประการใด ก็ขอโทษขออภัยมา ณ จุดๆ นี้นะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวนาขอกล่าวคำว่า สบายดี สวัสดีครับ